สำหรับในยุคนี้ เราคงจะหลีกเลี่ยงหรือหนีคำว่าโซเชียลมีเดียไปไม่ได้ เพราะไม่ว่าจะไปทางไหนก็จะพบเห็นมันอยู่ตลอดเวลา คำว่าโซเชียลมีเดียจึงหมายถึงสังคมออนไลน์ที่มีการตอบสนองได้หลายทาง โดยผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ต แต่สื่อเหล่านี้ในบางครั้งก็อาจมีอันตรายแฝงมาในโซเชียลมีเดียโดยที่คุณไม่รู้ตัว มีอยู่เหตุการณ์หนึ่ง อดีตพนักงานออฟฟิศระดับหัวหน้าของบริษัทชื่อดังแห่งหนึ่ง ได้พลาดไปดูโชว์วาบหวิวออนไลน์ วันต่อมาหญิงสาวคนดังกล่าวได้นำคลิปของตนมาขู่พร้อมทั้งเรียกเงินจากชายหนุ่ม ทำให้เขาสูญเงินนับแสนบาท แต่ฝ่ายชายมั่นใจว่าไม่ได้เปิดกล้อง เลยสงสัยว่ามีคลิปของเขาได้อย่างไร ภายหลังสืบทราบว่ามีไวรัสมาในเฟซบุ๊ก ทำให้กล้องของเขาเปิดเอง เราก็ได้รับเกียรติจากร้อยตำรวจเอกหญิงละออเหลี่ยมพลอย ที่จะมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับข่าวนี้
ค่ะพี่ร้อยตำรวจเอกหญิงละออเหลี่ยมพลอยนะคะ ตำแหน่งพนักงานสอบสวนคดีพิเศษชำนาญการสังกัดสำนักคดีเทคโนโลยีและสารสนเทศค่ะกรมสอบสวนคดีพิเศษค่ะ ค่ะ คือ เหตุการณ์นี้มันเป็นความผิด ที่หนึ่งที่เรามองเลยนะคะก็คือทางด้านคดีอาญาก็คือเป็นการกรรโชกทรัพย์แต่สองเนี่ยมันก็เข้ากับท้ายพรบของกรมสอบสวนคดีพิเศษในเรื่องพรบการกระทำความผิดว่าด้วยเรื่องคอมพิวเตอร์ค่ะ ค่ะถ้าเป็นความผิดของตามพรบกรมสอบสวนคดีพิเศษนะคะที่ว่าด้วยเรื่องความผิดการกระทำความผิดด้วยคอมพิวเตอร์เนี่ยก็มันจะไปเข้ามาตรา 5 คือผู้ใดเข้าถึงโดยมิชอบซึ่งระบบคอมพิวเตอร์ที่มีมาตรการป้องกันและการเข้าถึงโดยเฉพาะและมาตรการนั้นไม่ได้มีไว้สำหรับตนโทษก็คือจะจำคุกไม่เกิน6เดือนหรือปรับไม่เกิน 10,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ แล้วอย่างกรณีที่เกิดความผิดในเคสนี้แล้วเนี่ย ที่อยากแนะนำว่าจริงๆแล้วผู้เสียหายเนี่ยควรจะพูดความเป็นจริงกับภรรยาหรือหัวหน้างานดีกว่าปรึกษาเขาในกรณีที่ว่าเรามีปัญหาอย่างนี้อย่างนี้ดีกว่า เพราะว่าอย่างเรามัวแต่อายอย่างเงี้ยค่ะกลัวความผิดของตัวเองแล้วโดนเขากรรโชกทรัพย์ไปอย่างเงี้ยมันก็ไม่คุ้มค่ะ
และจากเหตุการณ์นี้ก็มีผู้เคยประสบเหตุคล้ายกัน เราจึงติดต่อขอสัมภาษณ์เขาเพื่อทราบถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
สวัสดีครับผมชื่อเล่นชื่อเคนะครับชื่อจริงๆชื่อนัทนันท์อัชรากิติ ผมเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัท The B9 Group นะครับบริษัทก็ทำงานพิมพ์ของพรีเมียมโรดโชว์อีเวนต์ชงชิมต่างๆนะครับ
อยากจะให้พี่เล่าถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้ฟังหน่อยค่ะ
ตอนแรกก็คือแปรงฟันอาบน้ำตามปกติเตรียมตัวไปทำงานใช่ไหมฮะเสร็จแล้วก็เรา ตัวไอ iPad ไม่เคยห่างตัวอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็มีคน add เข้ามาเราก็เอื้อมมือไปกดรับคือก็เห็นว่าเฮ้ยเป็นสาวสวยมาใส่แต่งตัวเซ็กซี่มาเลยอะไรอย่างเงี้ยเราก็ ไม่ว่าอะไรคือใคร add มาส่วนใหญ่รับหมดอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยฮะก็รับ add ไป ก็จะเป็นสัพเพเหระอย่างเงี้ยคือเขาถามคำเราก็ตอบคำหนึ่ง ทำอะไรอยู่อ๋อกำลังจะเตรียมตัวไปทำงานกำลังจะอาบน้ำพอพูดคำว่าอาบน้ำปั๊บเนี่ยเขาก็จะเริ่มมาตาม step ละสักพักหนึ่งเขาก็เลยบอกว่างั้นขอแชทวิดีโอคอลได้ไหมพอคำขึ้นคำนี้มาปั๊บเนี่ยคือผมรู้ทันทีเลยว่ามันไม่ปกติแล้วล่ะคือพวกนี้เป็นพวกแก๊งหลอกลวงแน่นอนเราก็เลย บอกเขาไปว่าผมกำลังจะลบคุณนะผมรู้ว่าจริงๆคือคุณตั้งใจจะทำอะไรเขาก็เขียนว่าโอ๊ยนี่ ทำไมคิดอย่างนั้นล่ะฉันชอบคุณจริงๆนะนู่นคืออ้อนมาเป็นแบบเยอะมากพอเห็นเราไม่ตอบสักพักหนึ่งเนี่ยเราก็เด้งเขาก็เด้งรูปเราขึ้นมาคือเอารูปหน้าจอของเราเนี่ยหน้ารูป display ของเราไปแปะรูป ท่อนล่างเปลือยของผู้ชายคนอื่นน่ะแล้วก็บอกว่าเอามาแปะข้างๆกันในรูปที่เขาไป cap มาจากหน้าจอรู้สึกผมจะใส่เสื้อสีชมพูอยู่เขาก็ไปหาคนที่รูปใส่เสื้อสีชมพูคล้ายๆกันเนี่ยซึ่งแต่โทนสีมันต่างกันเนี่ยแต่ให้มันดูใกล้เคียงกัน มาวางข้างๆแล้วก็บอกว่าเนี่ยเขาจะส่งมาให้ครอบครัวส่งให้เพื่อนฝูงทั้งหมด ดูแล้วก็เขาจะทำลายชีวิตผมนะคือก็กะให้ผมตอบกลับไปว่าเฮ้ยอย่าทำนะนู่นนี่นั่นใช่ไหม แต่เราไม่แคร์แล้วหนึ่งมันไม่ใช่ตัวเราถูกไหมฮะ <coughs> เรารู้ทันอยู่แล้ว ผมก็เลยแคปหน้าจอ conversation ต่างๆที่คุยกับเขาเนี่ยแล้วก็เอาโพสต์ลงบน Facebook เพื่อเตือนภัยเพื่อนๆเขาวันรุ่งขึ้นลูกน้อง บอกพี่มีคนเอาโพสต์พี่ไปแชร์เยอะเลยนะ หลังจากเหตุการณ์นี้แล้วก็มีคน มาแชททัก inbox เข้ามาว่าแฟนเคยโดนนะเพื่อนเคยโดนนะพี่ชายเคยโดนนะแล้วแบบโดนแล้วแบบโดนเรียกเงินด้วยก็เลยรู้สึกว่าแปลกนะมันมีคนที่โดนหลอกอย่างนี้ง่ายๆเยอะ รู้สึกว่ามัน น่าสลดใจนิดหนึ่งเพราะว่า มันไม่ใช่แค่การหลอกแบบนี้เป็นวิธีการหลอกแบบนี้มันไม่ใช่วิธีการหลอกแบบเดียวที่มันมีในสังคมไทยนึกออกไหมพอมันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมีคนแชร์ไปเยอะขึ้นเนี่ยผมรู้สึกว่า คนในสังคมเนี่ยน่าจะได้ประโยชน์จากตรงนี้เยอะ
เราไปสอบถามความคิดเห็นของคนทั่วไปดีกว่าค่ะ ว่าเขารู้สึกอย่างไรกับเหตุการณ์นี้
สังคมออนไลน์เป็นโลกที่กว้างเราไม่ควรไว้ใจกับ คนที่ไม่รู้จักในโลกออนไลน์ครับ
ก็รู้สึก แย่กับสังคมอะค่ะที่เกิดขึ้นแบบนี้ เรื่องแบบนี้ไม่น่าเกิดขึ้นในสังคมเราอะค่ะ
ก็ตกใจครับ รู้สึกตกใจ ถ้าเกิดเราเป็นคนโดนอย่างนั้น ช็อกมากๆครับ
มันเป็นสิ่งที่แบบว่ามันไม่น่าจะเกิดขึ้นนะคะ และโดยเฉพาะตามข่าวคือผู้หญิงเป็นฝ่ายกระทำก็คือมันก็แสดงให้เห็นว่ามันเป็นเรื่องใกล้ตัวที่เราควรระมัดระวังค่ะ ก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นอีกค่ะ
สังคมสมัยนี้มันอันตรายครับ ก็เกี่ยวกับโลกออนไลน์อย่างนี้มันอันตราย ก็ต้องระวังไว้
พอได้เห็นก็ตกใจนะคะ เพราะว่าก็ไม่คิดว่าผู้หญิงจะเป็นคนที่ทำแบบนี้ค่ะ เพราะส่วนมากจะเห็นแต่ผู้ชายที่เป็นคนทำนะคะ
ก่อนหมดเวลาเราก็มีคำแนะนำดีๆ ว่าควรทำอย่างไรเมื่อเกิดเหตุการณ์นี้กับตัวเอง
ก็คือหนึ่ง ก็ไปแจ้งความที่ตำรวจ กับสองมาร้องเรียนที่กรมสอบสวนคดีพิเศษก็ได้ แล้วเราก็จะนำมาพิจารณาถ้าไม่เข้ากับ วอลลุ่มของกรมเราที่จะเป็นคดีพิเศษได้ เราก็จะ ติดต่อกลับไปเจ้าของเรื่องว่าเหตุผลเพราะอะไรอะไรยังไงค่ะ ก็คือ ร้องไว้ทั้งสองทางก็ดีค่ะ เพราะโดยปกติแนวปฏิบัติเนี่ยที่เราเคยปฏิบัติมานะคะ ถ้าประชาชนเนี่ยไปร้องที่ตำรวจ ไปแจ้งความที่ตำรวจ แล้วส่วนไหนที่มันเกี่ยวข้องกับพรบคอมพิวเตอร์เนี่ยตำรวจก็จะส่งมาให้เราดำเนินการค่ะ
ปัญหาเนี่ยยิ่งแก้เร็วอ่ะมันยิ่งน้อยถูกไหมแต่คนส่วนใหญ่ คือทำไมไอ้คนพวกนี้เขาถึงมาหลอกคนง่ายๆ เพราะเขารู้ว่าคนส่วนใหญ่ขี้อาย ยิ่งเป็นคนไทยด้วยแล้วเนี่ยหาทางช่วยเหลือหรือว่าไปเข้าสู่ เขาเรียกว่ากระบวนการ ทางเขาเรียกอะไรกระบวนการยุติธรรมอะไรอย่างเงี้ยต้องไปหาตำรวจไป report อะไรไว้ก่อน คือยิ่งคุณอายเนี่ยมันยิ่งยาว ผมคิดว่านี่คือสิ่งที่ควรจะทำอย่างแรก
หากท่านหรือคนใกล้ตัวประสบเหตุการณ์แบบนี้ สามารถแจ้งความหรือร้องทุกข์ได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 191 หรือที่กรมสอบสวนคดีพิเศษ สายด่วน 1202